แปด กลิ่นบ่งบอกรถยนต์มีปัญหา หนึ่ง กลิ่นพลาสติกไหม้ อาจเกิดจากระบบไฟฟ้าภายในรถยนต์มีปัญหา เช่น สายไฟขาด ไฟลัดวงจร คอมเพรสเซอร์แอร์ร้อนจัด แนะนำ ควรจอดรถในที่ปลอดภัย และนำรถเข้าศูนย์บริการเพื่อตรวจสอบและแก้ไขสายไฟหรือซ่อมแซมโดยเร็วที่สุด สอง กลิ่นยางไหม้ อาจเกิดจากความผิดปกติของชิ้นส่วนที่ทำจากยาง เช่น ท่อยางหลุดหลวม สายพานที่หย่อนจนเกินไป หรือเกิดจากการที่มีถุงพลาสติกไปติดอยู่ใต้เครื่องยนต์ก็เป็นได้ แนะนำ หากตรวจสอบเบื้องต้นแล้วไม่พบสิ่งผิดปกติ ควรนำรถเข้าศูนย์บริการเพื่อตรวจสอบหาสาเหตุอย่างละเอียด สาม กลิ่นน้ำมันไหม้ อาจเกิดได้จากหลายสาเหตุ เช่น มีการรั่วซึมของน้ำมันเครื่องบริเวณเครื่องยนต์ หรือน้ำมันเกียร์รั่วซึม เครื่องยนต์ทำงานหนักเกินไปจนความร้อนขึ้นสูง เป็นต้น แนะนำ ควรรีบนำรถเข้าศูนย์บริการเพื่อตรวจสอบและแก้ไขอย่างเร่งด่วน สี่ กลิ่นน้ำมันเชื้อเพลิงขณะขับรถ อาจเกิดจากการรั่วซึมของน้ำมันเชื้อเพลิง เช่น ถังน้ำมันหรือท่อน้ำมันเชื้อเพลิงรั่ว ฝาถังน้ำมันหลวม หรืออาจลืมปิดฝาถังน้ำมันเชื้อเพลิง แนะนำ ควรจอดรถเช็คฝาถังน้ำมันก่อน ถ้าฝาถังน้ำมันปิดสนิท ควรรีบนำรถเข้าศูนย์บริการเพื่อตรวจสอบหาสาเหตุอย่างละเอียด ห้า กลิ่นควันท่อไอเสีย อาจเกิดจากระบบท่อไอเสียมีปัญหา เช่น ซีลยางขอบประตูเสื่อมสภาพ หรือประตูลมหมุนวนปิดไม่สนิท จึงทำให้กลิ่นควันผ่านเข้ามาได้ แนะนำ ควรรีบตรวจสอบและแก้ไขโดยเร็ว เพราะกลิ่นไอเสียภายในห้องโดยสารเป็นอันตรายต่อผู้ขับขี่อย่างมาก หก กลิ่นเหมือนแก๊สไข่เน่า อาจเกิดจากชิ้นส่วนในระบบเชื้อเพลิงทำงานผิดปกติ เช่น ไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิงหรือเซ็นเซอร์แรงดันเชื้อเพลิงชำรุด หรือระบบฟอกไอเสียทำงานหนักเกินไป แนะนำ ควรนำรถเข้าศูนย์บริการเพื่อตรวจสอบหาสาเหตุอย่างละเอียด เจ็ด กลิ่นหวานเหมือนน้ำเชื่อม อาจเกิดจากระบบระบายความร้อนมีปัญหา เช่น ท่อยางหรือหม้อพักน้ำยาหล่อเย็นรั่วซึมเป็นต้น แนะนำ ควรรีบแก้ไขและทำความสะอาดบริเวณหม้อพักน้ำ ก่อนที่มดหรือหนูจะตามกลิ่นมาแล้วทำให้ปัญหาบานปลายได้ แปด กลิ่นอับชื้น อาจเกิดจากความชื้นที่มากเกินไป เชื้อราที่สะสมอยู่ในแผงคอยล์เย็น หรือสิ่งสกปรกที่อยู่ในไส้กรองแอร์ แนะนำ เบื้องต้นให้กดปุ่ม เอ ซี เพื่อปิดการทำงานของคอมเพรสเซอร์แอร์ จากนั้นให้เปิดพัดลม blower แอร์เบอร์แรงสุด เพื่อไล่ความชื้นออกจากระบบแอร์ที่สำคัญ ควรเปลี่ยนไส้กรองแอร์ทุกๆ สองหมื่น กิโลเมตร หรือทุกๆ หนึ่ง ปี และควรล้างระบบแอร์เมื่อตรวจพบว่าระบบแอร์มีกลิ่นอับชื้น